สวัสดีครับ เราก็จะกลับมาพบกับ ท่ารำเขียว 1 ขึ้นเขียว 2 นะครับ Pattern 3 นะครับ Taegeuk Sam Jang 시작 โปร ซึด เค